สวัสดีครับ วันนี้ช่อง YouTube ปลายฟ้านะครับ วันนี้พามากินกาแฟที่กำแพงเพชรและสวนดอกไม้ของเรา อันนี้คือดอก สร้อยไก่ดราก้อนเบสนะครับ สวยไหมเพื่อนๆสวยไหม สวยเลย อันนี้ จะเป็นดอกสีม่วง วันนี้มาดูดอกสีม่วง เวอร์บีน่าอิเมจิแฟชั่นนะคะ ดอกสีม่วงสวยไหม น่ารักน่ารักนะทุกคน กาแฟอร่อยมากเลย เรามีค่าเข้าอยู่ที่6 80 บาทนะ ส่วนลดและกาแฟ 20 บาท รอมาดมสวนของปลายฟ้าได้เลยนะ วันนี้เราจะไปอาหารหมูและแกะกันที่ฟาร์มของเรานะคะ มาดูเร็วเด็กๆแล้วมาดู นี่เป็นไง นี่เราให้น้องหมูประมาณ3 เดือน เดี๋ยวประมาณอีก8 เดือนเราไปเจอกันที่เขียง อันนี้ท่าเหินหาวนะจังหวะช่วงเหิน อันนี้คือคอหมู อันนี้คือสามชั้น อันนี้คือหูนะ อันนี้คือหาง อันนี้ขาหลังนะ ขาจัก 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 อันนี้คือเรียกว่าขาจักนะ หมดแล้ว อันนี้คือการทำเสียงเรียกน้องๆนะครับ ไป บอกก่อนพวกมึงอะ ไปน้ำตกคลองลาน เดี๋ยวตามเรามาไปกันเลย ได้เป็นไง วันนี้มาถึงน้ำตกคลองลานกันแล้วนะ นี่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวจะพาไปชมสนุกสนุกอะไรวันนี้ เร็ว ตามมา เป็นไงสนุกไหมมาเที่ยวกันได้นะน้ำตกคลองลาน อีกหนึ่งแห่งของจังหวัดกำแพงเพชรสนุกสนุกลองมาดู วันนี้ปลายฟ้าไปก่อน สวัสดี